ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เรามาพบกับรายการ Unbox มังงะนะครับ วันนี้ถ้า กล้องสั่นไปสั่นมาต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีเราขาตั้งกล้องพังนะครับ ก็เลย ต้องถือมือเอานะครับ วันนี้เราได้ Unbox มังงะที่ ถือว่าแพงมากเลยนะครับ และเป็นมังงะที่ถือว่าเก่ามากๆเลยนะ บางคนก็เคยอ่านบางคนก็ ผ่านๆไปบางคนก็อาจจะไม่รู้เลยว่ามังงะนี่คือมังงะอะไรนะครับ ผมก็ได้ unbox มังงะแล้วก็ได้ใช้ อ่านป้ายก่อนว่า ก่อนเปิดให้ถ่ายคลิปวิดีโอ ผมก็เลยก็จะใช้จังหวะนี้ก็คือ ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ เพราะว่าจะได้แบบ ลงช่อง YouTube ไปด้วยแล้วก็ ส่งถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดอะไรในนี้ ผมก็จะได้ ส่งวิดีโอนี้ตัวนี้ไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราขอสักครู่ครับเพื่อ เปิดกล้องก่อนนะครับ แต่อยากสอบถามจริงๆทำไมรู้สึกว่ามันมีฝุ่นวะ โอ้ตอนที่พี่แพ็คนี่พี่แพ็คยังไงรู้สึกว่ามีฝุ่นมากๆเลยนะครับ เนี่ยเนี่ยผมถือเนี่ยเห็นว่ามันจะมีฝุ่นนะครับผมไม่รู้ว่าเห็นไหมในกล้องนะครับ เหมือนสินค้าถูก ดองมาเป็นเดือนนะครับ มันมีฝุ่นเต็มเลยโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมา แกะกันเลยดู นะครับขออนุญาตแกะกล่องแป๊บนึงนะครับ โอเคครับผู้ชมตอนนี้เราก็ได้เปิดกล่องแล้วนะครับนี่ครับก็คือมังงะอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือ เดี๋ยวนี้ผมเสียเงินไปเยอะมากๆเลยเงินก็ไม่มีจะแดกแล้วนะครับเสือกสั่งไปเยอะชิบหายนะครับเงินไม่มีจะแดกแล้วนี่ครับ นี่คือใบเสร็จทั้งหมดนะครับ นี่ครับ นี่คือมังงะทั้งหมดนะครับ กี่แผ่นหน้ากระดาษเนี่ยสองแผ่นหน้ากระดาษนะครับ สาม สามแผ่นหน้ากระดาษเลยสักทีเดียวนะครับ ยอดรวมทั้งหมดก็อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด บาทนะครับ ถือว่าหมดไปเยอะเลยนะเดือนนี้ เงินก็ไม่มีแล้วนะครับ นี่คือมังงะทั้งหมดนะครับ นี่เดี๋ยวผมรีวิวยืนรีวิวนะครับ นี่คือเขาเรียกว่า มังงะที่เป็นโอ้ยเนี่ยอะไรอะ อ๋อคือใบเสร็จนะครับ คงไม่มีของแถมเลยที่นะ ไม่มีมีอะไรนะครับ นี่คือ มังงะในชีวิตครั้งแรกที่ผมสั่งเยอะที่สุดเลยนะครับ ไม่เคยสั่งเยอะกว่านี้แล้วนะครับ ก็คือมังงะที่จะสั่งน้อยๆคือขั้นต่ำจะสั่งแค่ห้าเล่มต่อสัปดาห์ห้าเล่มต่อวัน บางทีก็หนึ่งเล่มต่ออาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็สั่งไปเรื่อยๆเท่าที่เราจะสั่งได้นะครับ ถ้าได้ยินเสียงฝนต้องขออภัยช่วงนี้ฝนตกนะครับ เราจะเห็นว่ามังงะจะมี มังงะเวิร์สครับ ก็คือเรียกเขาว่าอีกาไม่รู้เพราะผมอ่านชื่อถูกไหมนะครับ นี่ครับมีจะมีเรื่องหนึ่งก็คือที่มาแบกเรื่อง เดี๋ยวเราเอาของเนี่ยเอาออกมาก่อนตั้งว่า จะมีครบหรือไม่ ถ้าไม่มีครบเดี๋ยวค่อยติดต่อไปทางเพจเขาอีกทีดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาออกมาก่อนนะครับ แล้วก็เปิดนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ นี่คือมังงะทั้งหมดที่ผมสั่งมานะครับ ก็คือโอ้โหแบบ กี่เล่มนะครับ รู้สึกว่ามันทั้งหมด สามสิบสามเล่มมั้ง แล้วก็แต่เรื่องเนี้ยมันไม่ครบมาหนึ่งเล่มนะครับ ก็คือเล่มยี่สิบเจ็ดรู้สึกว่ามันหมดนะครับ ผมก็ต้องสั่งแยกมาใน Shopee นะครับ อืม นะครับ นี่ครับ รู้สึกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงขอดูไป โอเคจริงๆด้วยนะครับ ก็คือน่าจะขาดแค่เล่มเดียวคือเล่มยี่สิบเจ็ดนะครับ ฮะ ยี่สิบเจ็ดผมไม่ได้สั่ง รู้สึกทำไม นี่เขาแถมมาเหรอ โอเคครับ รู้สึกว่า เดี๋ยวขอเช็คของแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอวางของเรียงๆไปเลยนะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คของแป๊บนึงนะครับ สามสิบสาม ตอนที่หนึ่ง เยอะไปนะครับ แต่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เคยสั่งเรื่องนี้มาเลยนะ ผมไม่รู้ว่าใครเคยสั่งแบบ ของที่เยอะมาแบบเท่านี้แล้วก็แบบ <laughs> ลำบนนะวะบอกเลยนะครับ แต่ผมไม่เคยสั่งเรื่องอะไรเยอะเท่านี้มาก่อนเลยนะ หนังสือก็น่าจะเก่าน่าดูแล้วเพราะมันเป็นเรื่องเก่าๆมากเลยดูเช็คสภาพแล้ว หนังสือแบบ เรื่องนี้มันก็หลายปีแล้วนะครับท่านผู้ชมครับไม่ได้แบบ อะไรประมาณนั้นอ่ะ มันก็หลายปีอยู่แล้ว จะไงอ่ะ เอ้ย ไอ้เหี้ยนี่มันขาตั้งกล้องนี่หว่า <laughs> แต่ เดี๋ยว ใช่ครับมันพังครับ ผมเอามาแขวนนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวน่าดูเลย ต้องเช็คของไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยเดี๋ยวเขาไม่เชื่อว่า กลัวของมาไม่ครบนะครับ ห้าหก เจ็ดแปดเก้านะครับ สิบ สิบเอ็ดนะครับ ขออนุญาตวางก่อน ถือกล้องก็ยากนะครับ ใครที่แบบมึนหัวต้องขออภัยกันด้วยนะ พอดี เราก็ไม่สะดวกเหมือนกันที่จะ ถือกล้องนะครับ เพราะว่ามันก็ อ่า อ่า เล่มสิบสองอยู่ไหนวะ สิบสาม สามสิบ สิบสองนะครับ สิบสอง แล้วก็สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ สิบแปด ครบนะครับ สิบแปด โห ลื่นมากเลยมั้งอะ สิบแปด นะครับ สามสิบ สิบเก้า ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบหก นะครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า สามสิบ แล้วก็สามสิบเอ็ด แล้วก็สามสิบสาม แล้วก็สามสิบสอง นะครับ โอเคครับ น่าจะขาดถึงเล่มอย่างที่ผมว่าจริงๆด้วยนะครับ ว่ามันขาดหนึ่งเล่ม แล้วก็จะมี จี ที โอ คุณครูพันหายากนะครับ เรื่องเรื่องนี้ เนี่ย เรื่องนี้ต้องคนรู้จักเยอะแน่นอนเลยนะ ก็มา หมดเลยนะ เพราะขาดแค่เล่มยี่สิบเจ็ดที่ผมสั่งแยกมา แต่ทีนี้มันจะติ๊กถูกมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย ก็ตกใจนะว่าแถมมาให้ เล่มยี่สิบเจ็ดเนี่ยมันติ๊กมาเลยอ่ะ ก็ ทุกคนอาจจะงงว่าทำไมผมถึงสั่งเรื่องนี้มา เป็นแพ็กเซตทำไมไม่สั่งเรื่องที่มันดังๆในตอนนี้นะครับ ผมบอกตรงๆเลยว่า เรื่องนี้ผมเคยดูเขาเรียกว่าอีกาฉบับหนังมาแล้วนะครับ ฉบับ เกนจิทาคิยะนะครับ ใครที่เคยดู จะรู้เลยว่า มันสนุกมากครับ ก็คือ มันเป็นแนวต่อยตีแบบวัยรุ่นผู้ใหญ่นะครับ ก็คือบางคนอาจจะดูของโตเกียวมันจิไคก็คือ ของ ชื่อจำอะไรไม่ได้แล้วอะ ไม่ได้ดูมานาน ไนกี้ ไมกี้ ไมกี้อะไรนะเนี่ย เออ ใช่ครับ เรื่องไมกี้นั่นแหละครับ ก็เป็นเรื่องที่อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นการต่อยตีที่สนุก แต่เรื่องนี้ผมชอบมากครับ ผมที่รู้จักก็คือนี่นี่คือตัวละครหลักคือพระเอกนะครับ แต่จะไม่สปอยมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวก็ให้คนดูไปดูเอาเองว่ามันจะเป็นยังไงนะ ไม่ค่อยอยากสปอยมากสักเท่าไหร่นะครับ ลูกเล่มก็คือก็ปกติทุกอย่างเลยนะครับ ดีมากครับ หนังสือถึงจะเก่าแล้วก็ตามเหอะนะครับ แต่ก็ยังรักษาดีครับ ผมน่าจะรักษาไปนานๆเลยนะครับ เรื่องนี้ โห ฝนตกดังมากเลยนะครับ ผมน่าจะต้องรีบปิดคลิปก่อนนะครับ ก่อนที่จะฝนจะตกหนักกว่านี้นะครับ อันนี้ก็เรื่อง จี ที โอ นะครับ ถ้าได้ยินเสียงฝนต้องขออภัยจริงๆนะครับ ก็ต้องเอาใหม่นะครับท่านผู้ชมก็คือ เมื่อวานอะฝนตก ผมก็เลยได้ถ่ายคลิปไปประมาณนึง แล้วก็ฝนตกหนักมากครับ ใช่ครับ วันนี้ผมได้ถ่ายวันนี้เป็นวันที่สองนะครับ กลับมาจากโรงเรียนเลย แล้วถัดมาเป็นวันที่สองก็คือเมื่อวานผมไม่รู้ว่าพูดผมพูดถึงไหนนะครับ แต่ผมบอกว่าฝนมันตกหนักจริงๆครับ วันนี้ฝนก็หยุดตกเป็นระยะแล้วนะครับ ก็คือพอถ่ายคลิปได้นะครับ ก็เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า Worst นะครับ หรือว่าเรียกเขาว่าอีกานะครับ เรื่องนี้ก็คือสื่อย่อๆก็คือ ก็คือแนวต่อยตีกันอะแนวเด็กนักเรียนต่อยตีกันนะครับ ที่ผมถืออยู่เนี่ย ตัวที่ผมถือคือเป็นของน่าจะเป็นซูซูรันนะครับ ทั้งสองตัวเลย ซูซูรัน เนี่ย ซูซูรัน ไอ้นี่นี้อีกานะครับ ซูซูรัน ผมจำชื่อโรงเรียนไม่ได้เลยนะ โรงเรียนอะไรนะ ผมจำชื่อโรงเรียนไม่ได้ แต่เพราะว่าไม่ได้ดูนานแล้วนะครับ แต่จำได้ว่าเรื่องนี้สนุกมากๆครับ จะมีภาคโบยะกับภาคตัวนี้นะครับ ฮานะนะครับ นี่ก็คือตัวฮานะนะครับ ตัวพระเอกนะครับ ผมอยากให้ทุกคนไปลองอ่านกันเอาเองนะครับ ตัวนี้สนุกมาก เรื่องนี้ก็คือเป็นพระเอกที่ต้องการเพื่อมาทำซูซูรันรวมกันเป็นหนึ่งนะครับ นี่ฮานะ นี่ก็ฝั่งโฮเซนนะครับ น่าจะเป็นผู้นำโฮเซนที่ผมจะพอจำคร่าวๆได้น่าเป็นผู้นำโฮเซนนะครับ ในรุ่นของชิมะฮานะคนนี้ตัวนี้นะครับ ที่เขาต่อสู้กัน ผมสั่งมาเรื่องทั้งหมดก็แค่นี้เป็นเรื่องที่ผมชอบแล้วก็จะมีเรื่องนึงคือ จี ที โอ คุณครูพันหายากนะครับ ตอนนี้สนุกมาก หลายๆคนก็น่าจะรู้นะครับ แต่ผมก็ซื้อมาเพราะว่าคิดถึงเรื่องนี้มากเลยนะ เข้าวงการมังงะใหม่ๆนี่ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ อืม สำหรับใครที่เข้ามานานก็แบบ จะตามมังงะแบบใหม่ๆทันนะครับสำหรับผมก็คือเน้นมังงะที่ชอบไว้ก่อนแล้วก็ มังงะใหม่ๆที่เข้ามานั้นน่ะเดี๋ยวผมค่อยไปตามซื้อใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นมังงะที่ผมชอบนะครับ ตอนนี้ก็คือกำลังหาภาคโบยะอยู่นะครับให้มีเงินเดี๋ยวไปซื้อภาคโบยะเป็นทีละเล่มเอา ไม่ได้มีเงินมากเลยขนาดนั้นนะนี่ก็เก็บมาเกือบสองเดือนนะครับกว่าจะซื้อได้เนี่ย ทำงานทำอะไรก็สองเดือนครับกว่าจะได้เนี่ย ผมแนะนำให้ไปอ่านดูนะครับเรื่องนี้ แน่นอนครับ มีใครไม่เคยอ่านเรื่อง จี ที โอ นะครับผมแนะนำให้ไปอ่านจริงๆครับ เรื่องมันสนุกมากนะครับ สนุกแบบบางคนก็คือแบบติดใจมากเพราะมันเป็นแนวกับเกี่ยวกับคุณครูนะครับ ผมไม่สปอยมากนะครับสปอยแค่ไปว่าเขาเนี่ยเป็นครูครับ ใฝ่ฝันอยากเป็นครูสอนเด็กนักเรียนนี่คือคือก้อนทั้งหมดเลยนะครับ หลายก้อนมาก ก็เดี๋ยวผมจะมาพาดูชั้นมังงะก่อนนะครับ นี่ก็คือชั้นมังงะทั้งหมดที่ผมเก็บไว้นะครับ โอเคนะครับถ้าวันนี้คลิปจะสั้นไปหรือยาวไป ต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวไม่สะดวกถ่ายจริงๆครับฝนตกหนักมากนี่ก็แค่ใช้เวลาน้อยนิดที่แบบเดี๋ยวฝนก็ตกหนักอีกนะครับ แนะนำให้ไปอ่านดูนะครับนี่ครับ โอเคครับขอบคุณครับทุกคนขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะครับไว้เจอคลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นมังงะเรื่องอะไรก็ไว้ติดตามดูนะครับ ขอบคุณครับ